สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ The NOD Channel นะครับ วันนี้จะเป็นการออกทริปครั้งแรกนะครับ คอยติดตามครับเพื่อนๆว่าวันนี้ผมจะพาไป เที่ยวที่ไหนครับ ถ้ามีเสียงลมก็ขออภัยด้วยนะครับ ในการเช็คทริปแรก EP แรกครับเช็คระบบครั้งแรกเช็คระบบเสียง เช็คระบบเสียงครั้งแรก พาไปเที่ยวนะครับ ธรรมชาติวันนี้จะไปแบบ ออกไปชมธรรมชาติสักหน่อยนะครับ หาบรรยากาศนะครับ อากาศชิลๆสักหน่อยนะครับไปสำรวจ เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจอยากจะเที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็โอ้โหแดดจ้าเลยครับ เป็นเวลา4 โมงกว่าๆนะครับ แดดยังจ้าอยู่เลย คอยติดตามครับว่าผมจะพาไปที่ไหนครับ โอ้4 โมงแล้วแดดยังจ้าอยู่เลยนะครับ ถ้ามีเสียงลมต้องขออภัยด้วยนะครับพอดี เป็นการทดสอบครั้งแรกครับ อาจจะมีข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับต้องขออภัยครับ เราจะเลี้ยวขวาข้างหน้าเนี่ยครับ เลยไปก่อนดีกว่า ทางโค้งอันตราย เดี๋ยวเรากลับรถตรงนี้นะครับ รถหน้าหนึ่งคันรถหลังว่าง เดี๋ยวกลับรถตรงนี้เลย เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ ป้ายเขียนว่าอะไรครับ อ่านไม่ออกนะครับป้ายซีดหมดแล้ว ดูทางเข้าอาจจะลุยนิดหน่อยครับ แต่ไม่เป็นไรครับเราสายลุยอยู่แล้ว บอกว่า M/ สายลุยครับ โอ้เจอแล้วครับจุดแรก ไม่กลัวครับ บททดสอบจุดแรกครับ บ่อยั่นครับบ่อยั่น สบายครับ สบาย เอ๊ะเราจะเข้าถูกหรือเปล่า ผมก็ไม่เคยมานะครับ ดูในคลิปใน YouTube ผมก็ไม่เคยมานะครับ <laughs> เราต้องลุยครับ วันนี้คลิปแรกไม่เปิด Google Map ด้วย ไม่กลัวหลงก็ถอยกลับครับ ไม่กลัวกลัวที่ไหนนะ ทางนี่คงจะเป็นทางเข้าไร่ สภาพนะครับ ตรงนี้เป็นเขตรอยต่อระหว่างตำบลเจ้าวัดกับ ตำบลห้วยแห้งนะครับ เป็นเขตคาบเกี่ยวกัน ป่ายาง สภาพ โอ้โห ถ้าเรามาตอนฝนตกนี่แย่นะครับดูจากสภาพ ทางน้ำแล้ว ไม่ธรรมดาครับ เพื่อนๆกลุ่มเอนดูโรนะอยากมาเปิดประสบการณ์ ลองชมคลิปนี้ครับ ไปได้หรือเปล่า ข้างหน้าเหมือนทางจะขาด ไปได้หรือเปล่าครับ โอ้โหทาง ทางแบบนี้เอนดูโรชอบอ่ะ แต่เราไม่ใช่เอนดูโรครับ เขาบอกว่าเราสปอร์ตกลับใจ สายสปอร์ตกลับใจครับ มาคนเดียวด้วยพี่น้อง สองข้างนี่เป็นป่ายางครับ ทางก็เป็นสภาพนี้ครับ ขึ้นถูกทางว่าวะเนี่ย เจอแต่คนกรีดยาง บอกได้เลยว่าไม่เคยมานะครับ สงสัยต้องเปิดแมปแล้วมั้งเนี่ย แต่เราก็ไม่เจอป้ายนะครับ หรือว่าจะไม่ใช่ทางนี้ ไม่เจอแต่ป่ายางวะเนี่ย นั่นไงผมว่าแล้ว ไม่ใช่ละ มาโผล่ยี่พุ่งใหญ่ครับ ใส่ต้องเปิดแมป โอ้โหพระเจ้า ไม่ได้โทรศัพท์มาด้วย โอเค ลุงครับ เขาแหลมขึ้นตรงไหนอะ เลยมาแล้วใช่ไหม
เลยมาแล้วเลยมาแล้ว
มันมีป้ายบอกอะ
มันไปตรงนี้มัน ขึ้นไปทางขวามือเนี่ย
ขวามือ
ไปอ่างเลย
ไปอ่าง
เลยมาแล้วเลยมาประมาณสัก เกือบ2 โลแล้วเลยทางแยกนะ
โอ้
มันเข้ามา
เข้ามาหน่อยเดียวใช่ไหม
นะ
เข้าจากโค้งมาหน่อยเดียว
ลงถนนลูกลังมาก็ประมาณสัก ไม่ถึงโลบ้างแยก
อืม
ซ้ายมือเข้าไปถ้ามาทางนั้นนะ ถ้าไปทางนี้แยกขวามือ
โอเค โอเคครับเดี๋ยว วนดู
ครับจากที่เราเจอลุงเมื่อกี้เราก็เพิ่งรู้ว่าเรามาผิดทางนะครับโอ้โห ว่าแล้วทำไมมันไกลจัง นะครับขับมาตั้งไกล แปลกใจว่าทำไมมันมาไกลขนาดนี้ นะครับฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับว่าเราจะ เข้าถูกทางไหมนะครับอ่างเขาแหลมเราจะไปถึงหรือเปล่า คลิปนี้เราจะเฟลหรือเปล่านะครับฝากติดตามชมคลิปถัดไปด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ
จะเฟลหรือเปล่าโทรศัพท์ก็ลืมเอามา
สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอ้ อ่างแท้เนี่ย หรือว่าจะเป็นแยกนี้ ใช่ไหม ลุ้นครับ ไปแยกนี้แล้วกัน โอ้ เราไม่เฟลครับพี่น้อง เราไม่เฟลครับ กางเต็นท์สักคืนนะครับแจ๋วเลย